หนูน้อยหมวกแดงนะคะหนูเป็นหนูน้อยหมวกแดง อุ้ยงามมากเลยงามงามงามหนูเป็นหนูน้อยหมวกแดงนะคะ เดี๋ยวหนูจะกินแอปเดี๋ยวเอาแอปเปิ้ลมาเดี๋ยวมีคนเอาแอปเปิ้ลมาให้กินนะคะ หนูน้อยหมวกแดงนิสัยไม่ดีนะ มันคือแม่มดปลอมตัวมาใช่ไหมคะ มันคือแม่มดปลอมตัวมา เอาอะไรมาให้หนูหนูจะไปเอานะคะ สวยจริงๆเลย ช่างสวยเหลือเกินแก้วตา หยาดฟ้า ลงมาหรืออย่างไร ช่างหวานน้ำคำพร่ำไป หวั่นใจ จะสวยไม่นาน หยาดเยิ้มอย่างนี้ หรือมีใดปานน้องลอยมาจากสถาน ที่พิมานฉันใด เพลงคำเธอรวงกัน มีจริง ดังพร่ำหรือไร จะเพียรคอยดูใจ หัวใจที่ไม่แปรผัน ย่อลงไปที่ได้ให้สม ชมที่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องเกรงจะได้ไรทัน โอ้ฤทัยคิดวันอันใด ลิ้นลมคมคำช่างชื่นช่างช่ำชื่นใจ พอเบื่อก็ไปใช้ลิ้นยอใหม่อีกเอง เพลงคำเธอรวงกัน มีจริง ดังพร่ำหรือไร จะเพียรคอยดูใจ หัวใจพี่ไม่แปรผัน อย่าลงไปที่ลายได้สม ชมพี่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องเก่งจับได้ไรทัน โอ้ด้วยไทยนึกวันอันใด ลิ้นลมคมคำช่างชื่นช่างช่ำชื่นใจ พอเบื่อก็ไป ใช้ลิ้นยอใหม่อีกเอง จะเพียรคอยดูใจ หัวใจ ที่ไม่แปรผัน อย่าหลงไปกิ่งลายได้สม ชมที่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องจึงจับได้ให้ทัน โอ้ฤทัยนิกันนั้นใด ลิ้นลมคมคำจึงชื่นชมจำชื่นใจ หนูจะเป็น แม่จะให้หนูเป็นโรบินฮูดหนูจะเป็นโรบินฮูด ให้ตายเสียโรบิน <laughs> ให้ตายเสียโรบิน <laughs> หนูจะเป็นโรบินฮูด <laughs> ให้ตายเสียโรบิน <laughs> จากกันไปนานหลายปี ให้ตายซะโรบิน <laughs> หายกระต่ายเต้นชมจันทร์มันบ่เจียมตัวมันว่าต่ำต้อย <laughs> อย่ามารักฉันเลย ฉันยังไม่เคยรู้ได้ ในสายตาของคุณ ดูช่างวุ่นวาย รักฉันหรือไร ผ่านไป1 ชั่วโมง 46 นาที ผ่านมา ผ่านไป1 ชั่วโมง